สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาเดินชมนกชมไม้ชมหินชมผา ก็มาเจอกับพืชชนิดหนึ่งครับเป็นพืชมหัศจรรย์ อันนี้กำลังแตกเกสรสวยเลยครับ เป็นพืชชนิดเบียน แบบนี้เขาเรียกว่ากากหมากตาฤาษีครับ กากหมากตาฤาษียังมีชื่อที่เรียก แตกแขนงออกไปอีกหลายชื่อครับเช่น ว่านบัวดิน ว่านบัวผุด ว่านขนุนหิน กฤษณารากไม้ อันนี้เป็นสีส้มอมชมพูอมเหลือง ในข้อมูลก็ระบุว่ามีหลายสีครับมีสีเหลืองมีสีส้มมีสีแดงสีน้ำหมาก อันนี้บางคนเขาให้สมญานามว่าปะการังป่า ชอบขึ้นในที่ชุ่มชื้นชอบอาศัย ขึ้นอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้อื่นเพื่อ อาศัยดูดน้ำเลี้ยงจากรากไม้เพราะพืชชนิดนี้เป็น เขาเรียกพืชชนิดเบียนหรือว่ากาฝาก เขาจะมียวงหรือก้อน อยู่ใต้ดินครับ แล้วภายในยวงหรือก้อนใต้ดินเนี่ย จะมีสารชนิดหนึ่งที่เอาไปรักษาเกี่ยวกับโรคหืดหอบได้ บางข้อมูลเขาก็ว่าเอาเอาดอกเนี่ยไปตากแห้งฝนกับน้ำฝน ใช้หยอดหูรักษาโรคหูน้ำหนวกได้ครับ ข้างใต้ก็จะเป็นก้อนเป็นยวงใหญ่ครับ ในข้อมูลระบุว่าพืชชนิดเบียนเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าแบบ ก็คือกากหมากตะฤาษีขนุนดินโหราเท้าสุนัขหน่อพระสุธา ว่านบัวดินขาว ครับสวยงามดีครับ คนชอบเขาก็ว่าสวยครับ คนไม่ชอบเขาก็รู้สึกเฉยๆ ที่เป็นเกสรเนี่ยก็จะเป็นเกสรตัวผู้ ประดับอยู่ตามรอบดอกนะครับ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ กากหมากตาฤาษี กำลังแตกเกสรรอบๆดอก หรือบางคนให้สมญานามว่าปะการังป่า ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ